แบบเป็นคนที่แบบใส่ใจคอยดูแลเก็บรายละเอียดสำหรับคนที่เรารักคนที่เราอยากจะดูแลอะไรอย่างเงี้ยครับก็เหมือนแบบ ถ้าเปรียบกับกาแฟก็เหมือนแบบกาแฟที่แบบหวานร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่าคือแบบดูแลทุกอย่างเอาใจใส่ครับ
โอ้ยเป็นคน feel แบบไอ้เต้า take care feel
พอจะมีคนดูแลหรือยังฮะ
ยังไม่มีเลยนิว อุ้ยเสียงคุยกับผู้ชายอ่ะ
จะจะผ่านมาถามน้ำตาลว่ายังไงนะน้ำตาลไม่อยู่
มันเขินมากเลยอะนิว อ่ะเมเปิล เสียงเปลี่ยน เสียงเปลี่ยน
อันนี้ auto ใช่ไหมฮะ
auto
โอเค
เมเบิล เล่าสิลูกหนูรับบทเป็นใครในเรื่องลูก
ค่ะในเรื่องนะคะหนูรับบทเป็นโอค่ะ ซึ่งโอเนี่ยจะค่อนข้าง introvert แล้วเขาก็จะคิดว่าความรักในรูปแบบของแฟนหรือความสัมพันธ์แบบนี้ค่ะ ยังไม่จำเป็นกับชีวิตของเขา เขามีความมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมากกว่า
คนที่พูดเก่งที่สุดบนเวทีนะครับ ค่ะ คุณป๊อกครับ เชิญฮะ คุณรับบทเป็นใครในเรื่อง Endpresso ครับ พูดเก่งที่สุดครับ
ครับ ในหนังเรื่องนี้นะฮะ ป๊อกกิติพันธ์รับบทเป็นบาริสต้านะฮะเราเปลี่ยนรูปแบบบทบาทจากพิธีกรรายการท่องเที่ยว
อ่า
เปลี่ยนมาเป็นบาริสต้า
เพราะปกติแล้ว
คุณจูลี่นี่มากับแฟนเหรอครับ มากับแฟนเหรอครับ อ๋อ
พูดถึงภาพยนตร์หน่อยค่ะวันนี้
ครับ
ฉายตอนแรกเลย
พูดถึงภาพยนตร์หน่อยครับวันนี้ฉายตอนแรกเลยครับรู้สึกเป็นไงบ้างครับพี่
ตื่นเต้นครับ
เออ
ค่ะก็ฝากภาพยนตร์ด้วยนะคะ Endpresso นะคะปณิธานหวานน้อยนะคะ อย่างที่เราได้พูดบนเวทีแล้วนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ มาดูพวกเราด้วยนะคะ ให้กำลังใจพวกเราด้วยค่ะ ตั้งใจทำมากๆเลยค่ะ
สำหรับเรื่องราวเหรอคะเป็นเรื่องราวยังไงคะ
ค่ะ เรื่องราวก็จะเป็นหนังรักนะคะ ของคนที่ไม่อยากมีความรักนะคะ ก็คือมีรูปแบบของเอ่อความเป็นหนังรักอยู่ในเรื่องนี้ทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวให้ทางพ่อเพชร spoil ให้นิดนึงค่ะ
ก็คือมันไม่ใช่หนังรักแบบทั่วๆไปนะครับ หนังรักเรื่องนี้มีอะไรบอกคุณอยู่ข้างในเยอะมากนะครับ อยากให้ไปลองดูว่าคุณจะเจอรสชาติความรักของคุณแบบไหน และจะเลือกใช้รสชาติไหนกับชีวิตครับ
กับนางเอกของเรื่องเลยค่ะ เป็นเรื่องแรกเป็นยังไงบ้าง
เรื่องเป็นเรื่องแรก
เรื่องแรกเป็นไงบ้างจ๊ะ
รู้สึกตื่นเต้นมากๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆค่ะ ขอบคุณเอ่อพี่โบ ขอบคุณพี่เพชรขอบคุณพี่นีโน่ค่ะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนทีมงานทุกคนค่ะที่ให้โอกาส มาเล่นเรื่องนี้ ดีใจมากๆค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบขอบคุณประสบการณ์ดีๆครั้งนี้
นิวอะค่ะ
จ๋า
ได้ช่วยแบบ ประกบนางเอกนางเอกใหม่ได้ช่วยแบบว่า
ก็ ก็จริงๆครับก็ก็ดีใจมากเพราะว่าน้องเป็นคนที่แบบทำงานง่ายมากเลยครับก็คุยกันแล้วก็แบบเหมือนน้องแบบเป็นคนง่ายๆครับผมก็ก็เหมือนทำงานกันง่ายแล้วก็ทั้งทีมงานทั้งพี่เพชรแล้วก็พี่โบพี่โน่คือแบบทุกคนเป็นกันเองหมดเลยครับทุกอย่างก็เลยแบบเวลาทำงานจะเลยราบรื่นหมดเลยครับผมก็ดีดีมาก
เป็นป่าดันเลยไหมคะ
ไม่มาไม่ไม่หรอกครับจริงๆคือทุกคนก็คือแบบทำงานในในส่วนของตัวเองให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าทุกคนก็แบบเขาเรียกว่าเตรียมตัวมาดีครับผมก็อย่างน้อยก็คือทำการบ้านมาเยอะด้วยเหมือนกันครับผม
มีอะไรก็ช่วยกัน มีอะไรก็ช่วยกันแนะนำกัน
ใช่
พี่นิวก็แนะนำโน่หลายอย่างเหมือนกัน
เออแนะนำนะ
ขอบคุณมากครับ ใช่
พอถ่ายทำมาเหนื่อยใกล้ใกล้ได้ฉายแล้ว
ก็ก็สำหรับนิวก็รู้สึกว่าก็ มันตื่นเต้นอยู่แล้วครับเพราะว่าเป็นเป็นอีกหนึ่งผลงานที่เราแบบตั้งใจทำมากับพี่ๆเขานะครับผมก็รู้สึกว่าอีกนิดเดียวแล้วเราจะได้ดูกันดูกันแล้วพี่ๆเขาอาจจะแบบไปตัดต่ออะไรกันมาอาจจะแบบดูหลายรอบแล้วแต่ว่าส่วนส่วนผมเองกับน้องอาจจะยังไม่ได้ดูยังไม่เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ตื่นเต้นมากครับว่าว่าพอขึ้นในในในหน้าจอเป็นในโรงภาพยนตร์เนี่ยมันจะแบบสนุกขนาดไหนอะไรเงี้ยครับ
คาดหวังมากน้อยแค่ไหนคะ
คาดหวังไหมคือจริงๆนิวรู้สึกว่าเวลาที่นิวทำงานอะไรสักอย่างนิวรู้สึกว่าถ้าเกิดนิวอ่ะชอบเรื่องนี้แล้วอ่ะนิวรู้สึกว่าเออมันมันมันเหมือนเรื่องนี้มันให้อะไรกับคนดูแล้วผมรู้สึกว่าเออมันมัน success สำหรับผมแล้วก็เลยไม่ได้คาดหวังอะไรมากไปกว่านี้ครับผมแค่รู้สึกว่าคนดูแบบได้รับอะไรกลับไปเนี่ยผมรู้สึกว่ามีความสุขแล้วครับ
มันอยู่จุดที่เราไม่ต้องหวังกันแล้ว
ใช่ใช่ใช่มีความสุขแล้ว
ของเราอะคะ
ค่ะก็
เรื่องแรกด้วยคาดหวังไหม
คาดหวังไหมครับเรื่องแรกเป็นไงบ้าง
ก็จะคล้ายๆพี่ๆเลยค่ะ ก็แค่ รู้สึกแบบอยากให้หนังเรื่องนี้นะคะ แบบมอบมุมมองความรักในหลายๆรูปแบบให้กับทุกคนที่ดูค่ะ และหลังหวังว่าหลังจากที่ทุกคนดูทุกคนจะ happy ค่ะ
ครับ
กับบทบาทของเราเนี่ยมันมีความท้าทายยังไงบ้างบทบาทของเบิร์นในเรื่อง
ก็เป็นการแสดงเรื่องแรกค่ะ ก็หนูอาจจะแบบว่า เวลาเข้ากล้องอาจจะยังแบบไม่รู้ อาจเขาเรียกว่าอะไรนะคะอาจจะ
มุมกล้องอะไรเงี้ย
อ่ามุมกล้องค่ะจังหวะอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะแบบยังไม่แม่นก็พี่ๆทุกคนในกองก็จะช่วยดู
อย่างที่รู้สึกว่าดีมากก็คือภาพอ่าบรรยากาศในภาพเนี้ยครับคือเป็นถ่ายที่เชียงรายแล้วก็ราชบุรีแล้วก็กรุงเทพใช่ไหมครับก็รู้สึกว่าแต่ละที่คือก็เป็นที่ unseen Thailand ทั้งนั้นเลยอย่างเงี้ยครับก็อยากเหมือนแบบพอไปดูปุ๊บอาจจะแบบเอ้ยอยากไปเที่ยวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมาลองแบบดูบรรยากาศกันก็ได้นะครับ
อ่าใช่พูดถูกส่งเสริมความเป็นไทย
ส่งเสริมด้วยก็เรื่องนี้
ด้วย
ท่องเที่ยวด้วยค่ะ
เรื่องนี้การันตีผู้กำกับมือทองอยู่แล้วด้วยนะครับผม
ครับแล้วก็นักแสดงด้วยฮะ
เออ
นักแสดงด้วยฮะ
ใช่ครับไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ Endpresso นะครับ
ปณิธานหวานน้อยครับผม
เมเบิ้ลฝากหน่อยค่ะ
เอาบ้านฝั่งไหน
หนูก็ฝากด้วยนะคะ Endpresso ปณิธานหวานน้อยค่ะหวังว่ามุมมองความรักในเรื่องเนี่ยจะมอบเอ่ออะไรบางอย่างเล็กๆน้อยๆให้กับทุกคนที่ดูค่ะ
เขาอยากเห็นที่เมเบิลกรี๊ดในหนังอะอยากได้เสียงขนาดนั้น
ไม่แตกเปล่า
เดี๋ยวไว้
เดี๋ยวมันพีคนะ
สองเท่าเลยนะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
insert นิดนึงค่ะ insert ค่ะมองกล้องเลย